มื้อนี้ผมสิออกเดินทางไปอ่างทองกันนะครับผม วันนี้ก็จะเอารถส่วนตัวไปนะครับ มากับคุณหญิงเนยตามเคย วันนี้ก็จะไปหาลูกที่ไม่ได้เจอกันตั้งหกปี อยู่อ่างทองสามโคก แล้วก็จะไป วันนี้เดินทางประมาณสองชั่วโมงครับ จะไปถึงอ่างทอง ฝนก็ตก มาถึงอยุธยาขอแวะซื้อกาแฟก่อนนะครับ เติมพลัง แล้วก็ซื้อขนมไปให้ลูกๆด้วย และแล้วก็มาถึงอ่างทองเป็นที่เรียบร้อยประมาณสองทุ่มไม่ทันพระสวดพระกลับไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรได้ไหว้
ตั้งนานแล้ว
และอโหสิกรรมต่อกัน
ป๊าไม่ว่า
และแล้วลูกก็เดิ
ป๊าเป็นพ่อที่เลี้ยงหนูนี่พ่อแท้ๆ
เออ
พ่อหวานพ่อแท้ๆป๊าเป็นคนที่เลี้ยงหนู
เออ เดินมาหาจำพ่อไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานตั้งหกปี แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้เลี้ยงเขามา ต่อไปน้องก็คงจะจำพ่อได้แล้วเพราะน้องโตแล้ว อายุสิบขวบ วันนี้ก็ขอบคุณคุณเนย ที่ไม่ว่าอะไร และเห็นใจพาไป ถึงเวลาอันเป็นสมควรแล้วขอกลับก่อน โชคดี